สิริสิริ สิริตรุษจีนนี้เราไปเดินเที่ยวเยาวราชกันไหม
ไม่ไปคนเยอะขี้เกียจไปเดินเบียดเสียดวินหัว
ฮะเมื่อกี้ว่าอะไรนะสิริจะเรียกวินไปไหน
แหมกรูพูดผิดนิดเดียวเมืองรีบกระทืบซ้ำเลยนะ
หยอกหยอกสิริหยอก สิริและตรุษจีนเนี่ย มันเป็นประเพณีสำคัญแบบไหนของชาวจีนของคนจีนเขา
วันตรุษจีนนั้นคล้ายคลึงกับวันปีใหม่ในประเทศทางตะวันตก ร่องรอยของประเพณีพิธีกรรมความเป็นมาของการฉลองตรุษจีนนั้นมีมานานกว่าศตวรรษ 100 ปี จริงๆแล้วนานมาก จนไม่สามารถย้อนกลับไปดูว่าเริ่มต้นฉลองมาตั้งแต่เมื่อไร วันตรุษจีนนั้นเป็นที่รู้จักและจำได้ทั่วไปว่าเป็นการฉลองเทศกาลฤดูใบไม้ผลิและการฉลองเป็นเวลานานถึง 15 วัน การเตรียมงานฉลองส่วนใหญ่จะเริ่ม1 เดือนก่อนวันตรุษจีน คล้ายกับวันคริสต์มาสของประเทศตะวันตก เมื่อผู้คนเริ่มซื้อของขวัญ สิ่งต่างๆเพื่อประดับบ้านเรือน อาหารและเสื้อผ้าการทำความสะอาดครั้งใหญ่ก็เริ่มขึ้นในวันก่อนตรุษจีน บ้านเรือนจะถูกทำความสะอาดตั้งแต่บนลงล่าง หน้าบ้านยันท้ายบ้านซึ่งหมายถึงการกวาดเอาโชคร้ายออกไป ประตูหน้าต่างมีการขัดสีฉวีวรรณทาสีใหม่ซึ่งสีแดงเป็นสีนิยม ประตูหน้าต่างจะถูกประดับประดา